เปิดไฟด้วยครับเปิดไฟ
งั้นมันน่าจะเป็นอะไร
ห้องนู้นเป็นอะไรห้องนู้น
ดูได้หมดเลยห้องนี้ ครับ
มันคือ แล้วก็มา
แต่ละมื้อแต่ละเดย์วันนี้พบกับสินค้าปลอมครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับสินค้าปลอม โดยเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ตำรวจสอบสวนกลาง หรือ CIB ลุยห้างดังย่านปทุมวัน ทลายคลังเก็บสินค้าปลอมซุกลานจอดรถ แปะป้ายหน้าห้องว่าห้องวิศวะเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ หลังจากที่เปิดห้องเข้าไปเพื่อตรวจสอบ กลับพบรองเท้าปลอมกว่า 2,600 คู่ การตรวจค้นครั้งนี้ ตำรวจสอบสวนกลาง และกก.1 บก.ปส. ร่วมกันตรวจค้น คลังเก็บสินค้าซึ่งอยู่บริเวณลานจอดรถ ชั้น 4 ของศูนย์การค้าดังย่านปทุมวันกรุงเทพมหานคร หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนว่า ห้างดังกล่าวมีการจำหน่ายสินค้ารองเท้าแบรนด์เนมปลอม แต่ขายในราคาเท่ากับหรือใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์แบรนด์เนมชื่อดัง เมื่อทำการทักท้วงและต้องการจะคืนสินค้า ทางร้านกลับบอกว่าไม่สามารถทำได้ ทำให้ตนเสียความรู้สึกมาก เพราะตั้งใจเก็บเงินมาซื้อ แต่ปรากฏว่าได้สินค้าปลอม เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการติดตามเรื่องอยู่พักใหญ่ จนพบแหล่งเก็บสินค้า ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้าปลอมดังกล่าว จึงนำหมายค้นและทำการขอเข้าตรวจค้นที่บริเวณดังกล่าว ซึ่งหน้าห้องมีกระดาษแปะไว้ว่าห้องวิศวะเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ ผลการตรวจค้นพบของกลางเป็นรองเท้าปลอมหลายแบรนด์ เช่น Dior Louis Vuitton Hermes Gucci Nike Adidas New Balance และ Balenciaga ถูกซุกซ่อนอยู่ในห้องเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหากับทางผู้จำหน่ายคือ มีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้า ปลอมหรือลอกเลียนเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่น ที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักร ตามพรบเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 และหรือเอาชื่อ รูป รอยประดิษฐ์ หรือข้อความใดๆ ในการประกอบการค้าของผู้อื่น มาใช้หรือทำให้ปรากฏชื่อสินค้า เพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นสินค้าหรือการค้าของผู้อื่นนั้น ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 72 ผู้ถูกจับกุมทั้งหมดรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ที่ผ่านมาตำรวจสอบสวนกลางโดยบก.ปส.ได้มีผลการปฏิบัติ ซึ่งมีการจับกุมผู้ต้องหาตั้งแต่ห้วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2568 รวมกว่า 114 คดี จับกุมผู้ต้องหา 117 คน ตรวจยึดของกลางรวม 767,795 ชิ้น คิดเป็นมูลค่าความเสียหายรวม 240 ล้านบาท อันนี้อยากจะคุยกับเพื่อนๆเรื่องการใช้ของปลอม สินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาว่ามันผิดกฎหมายหรือไม่ แล้วโทษมีอะไรบ้าง บางคนอาจคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ก็เราซื้อแล้วนี่ จะใส่ของแท้ไปทำไม ในเมื่อของปลอมถูกกว่าตั้งมาก เหมือนเหมือนกันแหละ ใส่ไปเถอะอะไรทำนองนั้น เอาเป็นว่ามาฟังข้อกฎหมายกันครับ โดยผู้ผลิต จำหน่าย หรือนำเข้าสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา จะถือว่ามีความผิดตามพรบลิขสิทธิ์ พศ 2537 และพรบเครื่องหมายการค้า พศ 2534 และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องที่มีโทษทั้งจำคุกและโทษปรับแล้วแต่กรณี อีกทั้งเจ้าของผลงานยังมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายในทางแพ่งอีกด้วย ส่วนในปัจจุบันผู้ที่ใช้ของปลอมหรือสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ในประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้ว่าเป็นความผิดแต่อย่างใด ตรงนี้ก็หมายความว่าซื้อหรือใช้ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม การใช้ของปลอมหรือสินค้าที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้เกิดการเอาเปรียบเจ้าของผลงาน ที่ใช้ความพยายามในการสร้างสรรค์ ผลิตชิ้นงานขึ้นมาทำให้ผู้สร้างสรรค์เสียโอกาสทางการค้า ผู้ใช้ก็จะได้สินค้าที่ด้อยคุณภาพ และยังส่งผลเสียต่ออุตสาหกรรมการค้าในภาพรวมเป็นอย่างมาก ดังนั้นเราจึงขอรณรงค์การใช้สินค้าที่ไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อเป็นการสนับสนุนเจ้าของแบรนด์ต่างๆ ในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับสินค้าปลอม หรือละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ส่งความเห็นกันเข้ามาได้ วันนี้แต่ละมื้อแต่ละเดย์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า